ซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้ มาพบกับรถตู้กันบ้าง ดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กออดออดแอดแอดรถฉันเอง Vellfire ตัว ยี่สิบ ครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันว่ามันเป็นอะไร รถผมเนี่ยมันดังพอดี และต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยปั๊บได้โหลดนะ รถจอดอยู่เฉยๆเลี้ยวแล้วดังก๊อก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  ขับใช้งานต่างจังหวัดขับบรรทุกของนะครับคนเยอะขับทุกวันอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วปั๊บเองจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าไปใช้โช้ค strut สักเท่าไหร่ในเรื่องของความจุกจิกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าพูดถึงในความ performance เนี่ยมันดีกว่าโช้ค โอ อี เอ็ม ทั่วๆไปที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบการปรับอยู่บ่อยๆขี้เกียจมานั่งปรับอยู่บ่อยๆหรือต้องเข้ามาที่ร้านแนะนำเป็นโช้คอัปเกรดทั่วๆไปอย่างเช่น Tein Endura Pro หรือ Pro Plus อะไรทั่วๆไปเข้ามาที่ร้านอยากเปลี่ยนโช้คครับอยากเปลี่ยนโช้คครับแต่รถดูทรง standard เลยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำ ปั๊บมั่นใจว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะพบปัญหากับการที่รถจอดอยู่เฉยๆเลี้ยวแล้วดังก๊อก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 หรือว่าขับตรงๆเนี่ยเดินหน้าออกไปดังก๊อกก๊อกถอยหลังก็ก๊อกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยผมคาดว่าลูกค้าหลายท่านน่าจะเจอกับรถของลูกค้าเองนะครับหลายๆคนนะต้องบอกเลยว่าปัญหานี้ผมค่อนข้างเจอบ่อยมากนะฮะแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆท่านละกันซึ่งรถผมเนี่ยมันดังพอดีและต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยปั๊บได้โหลดนะอันนี้ปั๊บโหลดมาใช้โช้ค Profender นะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างผมก็จัดป้ายแดงไปเรียบร้อยมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแล้วบังเอิญว่าใช้มาสักประมาณ สามหมื่น กว่าโล สี่หมื่น โลเริ่มมีเสียงเวลาเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปัญหาในส่วนของเจ้า Vellfire สองสิบตัวนี้ว่าเสียงที่ดังเนี่ย มันดังจากเบ้าโช้คหรือมันดังจากโช้คหรือมันดังจากช่วงล่างหรือมันดังจากอะไรกันแน่วะเดี๋ยวเราคอยไปติดตามชมมาแล้วกันมาฟังเสียงกันก่อนเลย ก็ประมาณนี้นะฮะเสียงมันเวลาเราเลี้ยวเนี่ยจะดังกึ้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 งแอดแอบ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 อยู่ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของเจ้ารถคันนี้ที่ดังเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันดูว่ามันเกิดจากอะไรกันบ้างนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการหาเสียงเนี่ย Squad เนี่ยคือที่หนึ่งนะ <laughs> หากันทั้งวันนะครับถ้าเกิดที่หาที่อื่นไม่เจอมาหาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแหละเอาตรงๆแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการหาเสียงเนี่ยหลายๆท่านเลยที่จะแบบพยายามถ่ายคลิปมาให้ฟังเราก็พยายามฟังแล้วนะบางทีมันไม่ได้ยินจริงๆแล้วมันไม่รู้เรื่องจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสเอาเข้ามาให้เราดูแลแล้วกันนะครับในที่ของ SQUAD Service Center เลยนะสำหรับเจ้า Vellfire คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ซึ่งต้องบอกเลยว่าโช้ค strut เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาในเรื่องของเสียงลูกค้าหลายๆท่านในความเหมาะสมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะบอกกับลูกค้าหลายๆ ครั้งหลายๆคนนะครับที่รถเนี่ยยังคงเป็นคงเดิมอยู่ล้อเดิมความสูงเท่าเดิมแต่อยากเพิ่ม performance ก็จะแนะนำโช้คที่เพิ่ม performance จาก standard ขึ้นมาระดับหนึ่งเพื่อให้กับลูกค้าใช้งานได้จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ารถเป็นทรงเดิมเลยเนี่ยขับใช้งานต่างจังหวัดขับบรรทุกของนะครับคนเยอะนะครับขับทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วปั๊บเองจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าไปใช้โช้ค strut สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเรื่องของความจุกจิกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าพูดถึงในความ performance เนี่ยมันดีกว่าโช้ค โอ อี เอ็ม ทั่วๆไปที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ตามอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่รับได้ในเรื่องของเสียงรับได้ในส่วนของการปรับหนืดอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็โอเคใส่ strut เถอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบการปรับอยู่บ่อยๆขี้เกียจมานั่งปรับอยู่บ่อยๆหรือต้องเข้ามาที่ร้านเพื่อมาปรับเซตอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นโช้คอัปเกรดทั่วๆไปอย่างเช่น Tein Endura Pro หรือ Pro Plus อะไรทั่วๆไปอันนี้พูดเผื่อไว้แล้วกันเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านค่อนข้างที่จะเข้ามาที่ร้านอยากเปลี่ยนโช้คครับอยากเปลี่ยนโช้คครับแต่รถดูทรง standard เลยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำนะให้ไปใส่โช้ค strut สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโช้ค strut เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเหมาะกับลูกค้าที่ขับขี่เร็ว performance เยอะแล้วก็พอจะมีความรู้และในการจับอาการของตัวรถได้พอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบทั่วๆไปไม่ซีเรียสมากอย่าไปใส่ครับ strut ปรับเกลียวเนี่ยมันเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยกับการปรับจูนมันนั่นเองนะประมาณนี้เดี๋ยวคันนี้คือปั๊บใส่โช้ค strut อยู่เป็น Profender นะครับแล้วก็เป็นโช้คที่ผม overhaul ใหม่แบบจัดเซตเพื่อผมเองในการใช้งานนะครับผมก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะ happy กับตอนที่ผมได้ modify โช้คแล้วกันประมาณนั้นนะแล้วก็เพื่อเพิ่ม performance แล้วก็คนที่บรรทุกเยอะๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคือรถตู้ตัวถังมันหนักอยู่แล้วแล้วก็ครอบครัวผมหลายคนก็ขึ้นกันเยอะอยู่พอสมควรผมก็เลยเลือกที่จะเอา performance มารองรับกับการขับขี่ของเราเองเพราะเราเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็วแล้วก็สนุกกับการใช้บนท้องถนนน่ะ ทุกเลน <laughs> นะครับประมาณนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลองแก้ไขปัญหาดูว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรกันแน่ครับผม
ตอนนี้เราเจอแล้วสาเหตุที่ดัง ก็คือเบ้าโช้ค ตัวแกนกลางของเบ้าโช้คมันขัดกับแกนของโช้ค
แขน
เวลารถบัมหรือเลี้ยวมันเลยมีเสียงดังครับ
อืม
เวลาใส่
ที่มันดังกึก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 
อ่าที่ใส่ลงไปแล้วมันดังกึกๆก็คือมันมีระยะ พอมันมีระยะเสร็จเวลาบิดเวลาเลี้ยวมันเลยดัง
นี่ก็คือเจอแล้วแล้ววิธีการแก้ปัญหาคือตอนนี้ทำไงครับ
อืมตอนนี้วิธีการแก้ต้องหาอะไรรองอีกชั้นหนึ่ง
ไม่ให้เหล็กมันขบกันว่าง่าย
ไม่ให้เหล็กมันโดนกันไม่ให้เหล็กมันขบกันใช่
อ่า ตอนนี้ก็คือเจอหนึ่งสาเหตุแล้ว
ใช่หนึ่งสาเหตุแล้ว
ก็ต้องลองดูว่ามันจะใช่หรือไม่
จะหายไหมใช่
อ่าถ้ามันใช่ก็คือจบถ้าไม่ใช่เราก็ไล่ต่อ
ถูกต้องครับ
ว่ามันจะเป็นอะไรได้อีก
ใช่
มาอัปเดตกันนะครับหลังจากที่แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับปัญหาที่เจอจากเสียงที่ปั๊บบอกตั้งแต่แรกนะเลี้ยวแล้วดังนะครับอยู่เฉยๆจอดเลี้ยวดังกึกกึกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะมีเสียงดังอยู่บ้างแล้วก็ในส่วนของจอดรถเดินหน้าถอยหลังบางทีก็ดังซึ่งไอไอเสียงที่มันดังเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมมาทราบดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือโช้คเป็นโช้ค strut และอีกอย่างหนึ่งคือเบ้าโช้คกับลูกปืนโช้คเนี่ยมันต่อกันอยู่พอดีผมเลยคิดว่าเวลาเราหักเลี้ยวเนี่ยลองกลับไปสังเกตรถลูกค้ากันดูนะว่าเป็นเหมือนกันไหมเวลาหักเลี้ยวเลี้ยวอยู่เฉยๆจอดรถตัวเปล่าแล้วหักเลี้ยวเนี่ยแล้วมีเสียงกึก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 เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ลูกปืนเบ้าโช้คหรือว่ามีปัญหาจากตัวโช้คนั่นเองเพราะเสียงอ่ะเวลาเลี้ยวอ่ะโช้คมันจะบิดตัวสปริงก็จะหมุนตามด้วยเช่นกันก็เลยอาจจะมีเสียงในส่วนของตรงเนี้ยมากขึ้นจะดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งรถปั๊บเนี่ยมันจะดังอยู่แถวๆข้างขวาผมก็เลยกะแล้วว่าโอเคมีโอกาสรื้อเลยแล้วกันและสรุปรื้อออกมาเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าตรงที่ตอนที่เราติดตั้งโช้คเข้าไปเนี่ยคือเราเห็นแล้วตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าผมเองไม่คิดว่ามันจะดูหนักหนาขนาดนี้ซึ่งช่างเอาออกมาเนี่ยแล้วตรงรูแกนกลางที่ระหว่างเบ้าโช้คเสียบเข้าไปสวมเข้าไปเนี่ย มันเกิดการบิดตัวพอมันมีช่องว่างระหว่างแกนโช้คกับเบ้าโช้คเนี่ยเวลาเลี้ยวมันเลยทำให้เสียงดังกึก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 เหมือนขัดกันนะครับแต่ว่าลูกปืนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะตัวเบ้าโช้คก็ไม่ได้ถือว่ามีปัญหาอะไรแต่ที่ตัว ระหว่างรูอะครับกับตัวแกนเนี่ยมันห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งมิลโดยประมาณซึ่งระยะการใช้งานที่เวลาเราใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเด้งบัมไปบัมมาเนี่ยซึ่งรถคันนี้ตั้งแต่เปลี่ยนโช้คมาก็ต้องมีประมาณสักปีหนึ่งแล้วมั้งนะครับประมาณนั้นนะมันเลยทำให้สึกหรอมากขึ้นมันจะสึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแกนของโช้คเนี่ยกินไป จนทำให้บ่าของแกนโช้คเนี่ยสึกไปด้วย จากรูกลมๆก็กลายเป็นวงรีแทนพอเป็นวงรีเวลาหักเลี้ยวมันเลยขัดกันครับผมพอเวลามันขัดกันเนี่ยถือว่าต้องบอกว่าเสียนะต้องบอกว่าเสียทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแกนโช้คและตัวเบ้าโช้คด้วยเช่นกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือแกนโช้คเนี่ยเกลียวน็อตเนี่ยมันล้มไปแล้วซึ่งผมเองก็เลยคิดว่าในส่วนที่จะแก้ไขนะครับคือปั๊บมีสอง สอง choice choice แรกนะครับถ้าเรายังใช้โช้คนี้อยู่ใช้เบ้าโช้คเดิมนี้อยู่เราต้องทำการดัดแปลงมันขึ้นมาก็คือหนึ่งเลยครับคือปั๊บเองอ่ะจะขยายรูที่ตัวเบ้าโช้คออกมาสักประมาณหนึ่งมิลถึงสองมิลเพื่อให้มันกลมพอมันกลมแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นใช่ไหมแล้วตรงแกนโช้คเนี่ยมันสึกจนไม่มีเกลียวเหลือแล้วผมเลยคิดว่าสร้างปลอกขึ้นมาเพื่อสวมเข้าไปที่แกนแล้วก็เอาเบ้าเนี้ยสวมเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ประคองแหวนนั่นเองอันนี้คือ choice ที่หนึ่งที่ผมทำนะครับ choice ที่สองถ้าเอาง่ายแล้วใช้ไปก่อนแบบทำไปก่อนอะนะก็คือทุกอย่างท่าเดิมหาวิธีลองให้แหวนอะมันยกของเบ้าโช้คอะขึ้นมาแต่ระยะในการ bump อะ จะหายไปแบบนิดนึงอ่ะจะรู้สึกถ้าคนแบบจับอาการเก่งๆอ่ะจะรู้สึกนิดนึงว่าในระยะ bump และ rebound อ่ะมันจะแปลกกว่าปกติที่เคยขับกันแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้เหมือนกันแต่อันนี้ผมแค่พูดเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดในในระยะการใช้งานจริงๆแล้วอ่ะ choice ที่หนึ่งดีที่สุดนะครับผมหรือ choice ที่สองก็คือเปลี่ยนเลย <laughs> แต่ว่าในการแก้ปัญหาของปั๊บเองเนี่ย choice ที่หนึ่งเนี่ยก็คืออยากจะให้มันเป็นใช้เหมือนเดิมเพราะว่าคันนี้มันคือรถใช้งานเมื่อไหร่ที่โช้คมันพังแล้วผมถึงจะค่อยเปลี่ยนแกนโช้คใหม่ดังนั้นอ่ะจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าส่วนตัวผมเองก็เลยยังไม่ไม่อยากไปเปลี่ยนมันเราทำให้สวมปลอกตรงนี้ไปเพื่อให้มันแข็งแรงมันก็อยู่ได้แล้วเหมือนกันและตอนนี้มันก็เงียบแล้วด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการแก้ไขของปั๊บเบื้องต้นนะในส่วนของตัวรถเจ้า Vellfire สองสิบใครที่ใช้โช้ค strut อยู่หรือว่ามีปัญหาในใกล้เคียงแบบนี้แนะนำเอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คซะเลยเราตรวจเช็คให้ฟรีนะแล้วก็สามสิบสองรายการด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะเอาเป็นว่ามาให้เราตรวจเช็คแล้วกันในส่วนของการแก้ปัญหาคันนี้ผมจบเรียบร้อยแล้วในส่วนของโช้คนะครับการเลี้ยวแต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมคือจริงๆปั๊บเองก็มีอีกหนึ่งผมใช้แล้วมีเสียงซึ่งรถ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Prius เป็นอ่ะเนี่ย Vellfire Camry หรือจะเป็น Honda ก็ เอช อาร์ วี นะครับไอ้พวกที่เป็น rack ไฟฟ้าหรือแกนไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็มันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่ครับซึ่งมันเป็นเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะแล้วผมเองก็ชัดเจนกับมันมากแล้วพอสมควรเลยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาลื้อโชว์ให้ทุกท่านได้ชมแล้วกันสำหรับเจ้า Vellfire สองสิบตัวนี้ที่จะมีจุดอ่อนของเขาอยู่เป็นประจำก็สำหรับวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันฝากร้านของเราครับผม SQUAD Service Center อย่าลืมมีโปรโมชั่นติดตามโปรโมชั่นดีๆของเราด้วยละกันโอ้โหโปรโมชั่นหลากหลายมากภายในสิ้นปีนี้นะครับตั้งแต่เดือนนี้ตุลาคมยาวไปจนถึงหนึ่งมกราคมเลยนะครับทุกท่านสามารถเก็บสิทธิ์ของท่านเอาไว้ได้ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะเข้ามาใช้บริการที่ SQUAD Service Center สามารถโทรเข้ามาครับหรือ inbox เข้ามาครับแล้วมาจำโปรโมชั่นเอาไว้ยืดอายุการใช้ไปได้อีกถึงปีหน้าเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้า เลือกละกันว่าลูกค้าสะดวกเมื่อไหร่ประมาณนั้นละกัน เอาเป็นว่าฝากโปรโมชั่นของเราเอาไว้ด้วยละกันนะครับผม Squad Service Center เปิดทุกวันครับผม เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมหยุดสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนนะครับก็คือวันอาทิตย์ร้านของเราตั้งอยู่ที่เดิมครับก็ถนนจตุโชตินะครับใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลนั่นเองนะครับหรือรามอินทราเลียบมอเตอร์เวย์นะครับกริ้งกลางเข้ามานะฮะก็ฝากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของเราเอาไว้ด้วยละกันสำหรับรถท่านใดที่มีปัญหาอยากจะสอบถาม inbox กันเข้ามาหาเราได้ทั้งใน Facebook และใน TikTok หรือว่าในแพลตฟอร์มได้ทุกแพลตฟอร์มสำหรับวันนี้ก็ปั๊บเองครับขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม ว้าว